อ่ะเดี๋ยวดูกันว่ากลยุทธ์ไหนดีนะคะพูดคุยกันกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ค่ะคุณรองสวัสดีค่ะ
ลองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
ฉัน ได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
ครับพอดีไอตัวเดี๋ยวนะครับ
เปิดกลับลงมา
พอดีตัวแชร์กราฟมันกราฟมันไม่ขึ้น
กราฟไม่ขึ้น
อืม
ได้
อ่ะได้เดี๋ยวพี่จอนพอจะแชร์ได้ใช่ไหมคะ
รบ
ได้มาพี่ช่วย
อ่ะ ได้ค่ะ อ่ะเน็ตค้าง
กวน
เน็ต
ด้วย
ช่วยพี่จอยช่วยแชร์นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับกราฟ
ค้าง
โอเค
ได้อ่ะมา
มาแล้วค่ะพี่ลองโอเคมา
ครับ
ภาพโดยรวมเราอะ ลงตามวันนี้ต้องบอกว่าเราลงตามข้างนอกแล้วกัน
ครับ
<laughs> ด้วยเหตุผลที่เราลงมาเนี่ยพอเปิดกลับลงมาแบบนี้แล้ว ยังไงดีคะคุณรองเพราะว่าสัปดาห์ที่เราคุยกับคุณรองเนี่ยคุณรองบอกว่าสัญญาณไม่ดีแล้วนะ ให้ใช้จำได้ไหมให้ใช้
ครับใช่
short position ตั้งแต่ตอนนั้นพอลงมาถึงตรงนี้
ครับ
ยังถือต่อได้ไหมโฮต่อได้ไหม
ก็ในฝั่งของตัวS50 นะครับ Z25 เนี่ยนะครับ ตัวของโซนแนวรับนะครับที่เรียกว่ากำลังลุ้นอยู่นะครับในภาพรายชั่วโมงนะครับในภาพรายชั่วโมงเนี่ยก็คือระดับ 835 นะครับ 835นะครับ 835 นะครับ ตรงนั้นเนี่ย พยายามที่จะตีกลับเห็นไหมครับ เส้นค่าเฉลี่ย ตัวของ 200 วันนะครับ ในภาพ200 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ตรงบริเวณ 836 835 เนี่ยมันกำลังสู้อยู่นะครับถ้าพยายามตีกลับแล้วไม่ไหวนะครับ
อืม
ตัวเลขสำคัญก็คือ 835 ถ้าเห็นต่ำกว่าอีกครั้งหนึ่ง Open Short ได้ครับผม
อืม
เป็นอีกจุดหนึ่ง
ยังลงต่อครับ ใช่
ตรงนี้นะตรงแถวๆตอนนี้คืออยู่ 835.90
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะครับแล้วก็
แท่งนี้คือแท่งพยายามสู้
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนกับ rebound แล้วจะผ่านไหมตรงแนวต้านตรงนี้ ถ้าไม่ผ่านแล้วย้อนกลับลงไปด้านล่างต่ำกว่า 835 เนี่ยโอ้แสดงว่า 830 ที่ลงไปเมื่อเช้าน่าจะมี new low ครับ
อ่า
พอมีนิวโลปุ๊บเดี๋ยวเหลือบดูด้านซ้ายสิ มันจะไปถึงไหนได้คุณหลอง
825 ก่อนละกันครับผม <laughs> ค่อยๆทีละ step ครับ
ก็อีก10จุดคือถ้าตรงนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
สู้กันอยู่ ระหว่างที่เราคุยกันนี่คือสู้กันอยู่ตรงนี้เลยจะหลุดไม่หลุดนะถ้าหลุดลงมา825
ใช่ ครับ อ่า
อืม
ใช่ครับถูกต้องเลยครับแล้วกำหนดให้845นะครับดีดกลับขึ้นไป845ใช่ที่เป็น
เป็นสต็อป
low เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ เป็น key สำคัญใช่ครับสำหรับการ short นะครับสำหรับการ short นะครับตอนนี้ยังไม่
อืม
long นะครับเพราะเราจะกลับไป long อีกครั้งหนึ่ง S50 Z25 จะต้องยืนเหนือ850ให้ได้ครับผม
อ่า
ให้ 850 เป็นจังหวะในการที่เขาจะ
เข้าไปลอง
เข้าไปลองได้อืม
เปลี่ยนจากขาลงที่เราเห็นชัดเจนตอนนี้กลับไปเป็นขาขึ้นได้
อืม
อันนี้จะลองก็
หรือเป็นแค่ sideway แถวแถว860 865เท่านั้นครับผม
ใช่ เพราะถ้าเราจำได้ตรง 850 นี้ก็ยื้ออยู่นาน
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับใช่เลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นในภาพของ future ยังเป็นฝั่ง short แล้วโมเมนตัมหรือเทรนด์ยังไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นในตัวของ option เนี่ย ยังแนะนำให้ long put อยู่ครับผม
เดี๋ยวนะ ลองพุทที่
อืม
Strike price 840ครับผม
840
อืม
เปิดดูได้เลยครับ
ให้ใช้เป็นกลยุทธ์คู่กันไป
S50
คุณรอง
Z25 ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าภาพโดยรวมเนี่ยยังเป็นฝั่ง short แปลว่าตอนนี้มันไม่มีปัจจัยอะไรเข้ามาหนุนเลยใช่ปะ
ยังไม่ไหวครับยังไม่ไหวเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือปัจจัยในต่างประเทศเนี่ยนะครับ
อืม
มันเพิ่งเริ่มขาลงเองนะครับ
อืม
แล้วไอ้ขาลงเนี่ยมันเกิดขึ้น ทรายนะครับมันมาจากอะไรทรายมาจากการประชุมระหว่างจีนกับสหรัฐผ่านไปแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น story เนี่ยมันไม่น่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้น นะครับไม่น่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นหลังจากนี้ละเพราะฉะนั้นเนี่ยความคาดหวังในเรื่องของการเจรจาผ่านพ้นไปเพราะฉะนั้นข่าวดีหมดนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นเนี่ยมาเลยเสี่ยงที่จะ correct แล้วก็มีการปรับฐานใหญ่ๆครับผม
อืมอาการที่หุ้นแบบสหรัฐหรือหุ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาลดลงลดปรับลดลงไม่มองมองหุ้นไทยที่
ครับ
valuation ต่ำๆกันบ้างอะคะ
อ๋อไม่ครับเพราะว่าเทรนด์แล้วก็ผลกระทบเนี่ยมันจะลงตาม sentiment ต่างประเทศแล้วเรายิ่ง underperform อยู่แล้วครับมันลงง่าย
อืม อืม
นะครับ
อืม
กลับมาดูในภาพ day ครับพี่นะครับ
อืม
ในตัวของ SET Index หรือ SET 50 ก็ได้นะครับเราจะเห็นโครงสร้างที่มัน sideway นะครับที่เป็น sideway up เนี่ยนะครับ
อืม
แนวรับสำคัญที่ 825 ก็คือไอตัวของเส้นแนวโน้มขาขึ้นในระยะกลางนะครับตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ
อันนี้เลยป่ะ
ตี uptrend นะตี uptrend นิดนึงครับตรงสิงหาครับไปทางขวานิดนึงครับไปทางขวานิดนึง
อันนี้
ตรงช่วงเดือนสิงหาที่เบรกตรงนั้นแหละใช่เลยครับตีเส้นแนวโน้มขาขึ้นไปเลยครับพี่จอยครับผม
นี่
มันจะมีแนวรับอยู่ที่ 825 ถ้าหลุดไอแนวรับนี้เนี่ยระยะกลางลงต่อนะครับ
อืม
นี่
ใช่ระยะกลางจะเสี่ยงลงต่อซึ่งถ้าหลุด
เห็นไหมเห็นชัดไหม
825 นะครับ 810 790 ลงได้ครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวนะคือให้เอาเส้นนี้ค้ำเอาไว้เลยเพราะจริงๆมันก็ test หลายรอบอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ถูกต้องถูกต้องเลยครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็น key สำคัญแล้วว่า
เนี่ยให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
ไม่ควรหลุดสำหรับการลงในรอบนี้ครับผม
นี่ที่คุณลองบอกคือเส้นนี้
ใช่ถูกต้องเลยครับ
และ test หลายรอบอยู่
ครับผมใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โฮ
ก็เลยมองว่า เนี่ย
ลงแรงอีกรอบหนึ่งถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับใช่ครับ
อืม
แถวแถว825นี่นะ
ครับผมใช่ครับ
แต่ว่าจริงๆอ่ะแนวโน้มมันเป็น sideway up มันก็สวยแล้วถ้า มองในอีกมุมหนึ่งนะถ้า825รับอยู่ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นจะกลับตัวได้ใช่ปะ
ครับ ครับ อาใช่ครับแต่เรารอให้อะไรครับทดสอบก่อนแล้วดีดกลับหรือเกิด
อืม
อืม
สัญญาณกลับตัวให้มันเลี้ยงตัวสวยๆก่อนตรงนั้นจะดีกว่าเพราะว่า ช็อตของการลงเนี่ยมัน confirm ไม่ได้แถมก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราดูในแง่ของ RSI นะครับด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่า New High ก็จริงแต่อะไรครับ
Divergent
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นตัวเตือนว่าเอ๊ะไอ้ขึ้นที่ผ่านมาไม่แข็งแรงแล้วพอหลุดแนวรับสำคัญเนี่ยไอ้การ panic หรือการขายหนักๆจะเกิดขึ้นตามมาอีกครับผม
อืมโอเคค่ะ อีกอันหนึงที่อยากรู้เลยคือตอนนี้บาทค่อนข้างที่จะอ่อนตัวอีกแล้ว
ครับ ครับบาทอ่อนตัวเพราะดอลลาร์แข็งนะครับดอลลาร์แข็งเพราะ
อืม
sentiment ในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ลดนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของตัวค่าเงินบาทเนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีโอกาสเรียกว่าอ่อนค่าไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ในฝั่งของตัวดอลลาร์เนี่ยก็ยังเป็นภาพของการแข็งค่าเพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ย
การสลับ
นะครับถ้ามองในตัวของแนวต้านเนี่ยอาจจะ รอบนี้อาจจะทะลุนะครับระดับ33บาทต่อดอลลาร์สหรัฐได้เพราะว่า ทรงในช่วงที่ผ่านมาไม่อยากให้แข็งอยู่แล้ว
อือหือ
นะครับไม่อยากให้แข็งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอแข็งระยะสั้นนะครับ32.3มันก็ลงต่อไม่ไหวละเข้าไปแทรกแซงละดีดกลับขึ้นไปเหนือ33มันก็จะมีแรง take profit เบาๆแต่ว่ารอบนี้มีโอกาสทะลุ33บาทต่อดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปด้วยครับผม
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
เพราะ <laughs> ดอลลาร์มันกลับมาแข็งค่าครับ DXY
แสดงว่าคุณรองให้น้ำหนักว่าดอลลาร์มีโอกาสแข็งค่าต่อเนื่องนะถ้าเราจะกลับไปทะลุ33ได้อ่ะ
ถูกต้องครับใช่แล้วมันจะเป็นการแข็งค่าต่อเนื่องไปจนถึงการประชุมธนาคารกลางสหรัฐในรอบถัดไปนะครับ
อืม
ธันวา
ใช่นั่นแหละอันนั้นจะเป็น key หนึ่งถ้าเฟดไม่ลดดอกเบี้ยแล้วคงดอกเบี้ยส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ย ไม่ลงต่ออะไรอย่างเงี้ยดอลลาร์มันก็จะชุดขึ้นไปอีกเพราะนั้นมันก็จะเป็นภาพของการแข็งค่าต่อเนื่องไปจน ประชุมธนาคารกลางสหรัฐครับ
อืมอืม
แปลว่าคนกลัวแล้วเนี่ยคนกลัวสถานการณ์โยกเงินไปเก็บไว้ที่ดอลลาร์แล้ว
ใช่
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องพี่จอยลองดูกราฟ DXY ก็ได้ครับ
ค่ะ
ใช่ เนี่ยตัวนี้เลยครับ DXY เลยครับ
ถูกพี่พิมพ์ถูกไหม
DXY อันนี้เป็น DUY DX
อืม
อ่าค่ะ
ใช่เนี่ยครับแล้วมันชนเส้น200วันซึ่งมันมีโอกาสทะลุนะครับ ถ้าทะลุปุ๊บเนี่ยโอ้โหแรลลี่เลย
เนี่ยตรงนี้คือเส้น200วัน
อืม
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
มันลงมาสักพักใหญ่ๆด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วมันก่อตัว
คือเราคุ้น95 96 ไงพอตอนกลับมา 100นี่ตกใจ
เรียบร้อย ใช่แล้วมันเนี่ย พอ
อืม
แล้วภาพระยะกลางมันก็เป็น double bottom อะครับเพราะฉะนั้นไอ้
<laughs>
102เนี่ยมันไปได้อยู่แล้วอะครับใช่
อืม
อืม
ตรงนั้นเลยครับใช่แล้วมันเนี่ยเตรียมแบบ วิ่งแรลลี่เลยครับ
อืมเป็นปีที่ค่าเงินบาทนี่มันแบบ สุดๆเลยนะ จังหวะสวิงนี่สวิงเลย
ก็มันจริงๆจริงๆถือว่าดีกว่าที่คาดนะครับดีกว่าที่คาดเพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยตัวของไอ้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยพอมันกลับมาแข็งค่าเนี่ยอันนี้ต้องปล่อยเขาก่อนเพราะว่าถ้ามองตั้งแต่ต้นปีดอลลาร์มันอ่อนลงมาเยอะนะครับเกือบ
อืม ค่ะ
ใช่
10%นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นรอบของการ rebound อยู่แล้วในภาพนี้ครับ
อืมโอเคค่ะอ่ะ
อ่ะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บดูทองดูทองต่อดูทอง
ดู ใช่ต้องดูทอง
ทองมันลงมาแล้วครับทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นน่าจะลงต่อครับสำหรับทอง
อ่ะลงต่อแค่ไหนมา
เท่าไหร่ดีนะครับเท่าไหร่ดีเอาภาพแหมพี่จอยตีรอไว้แล้วอะ
<laughs>
<laughs>
นี่มันคือ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
จุดเบรกขึ้นมานะ
นะครับยังไม่ถึงเอาภาพ60นาทีมาดูก่อนนะครับ60นาทีมาดูก่อน
เรา spoil อ่ะพี่
ยังไม่ถึงระดับนั้นแหม
เรา spoil
อันนั้นนะเป็นในใจที่อยากจะเข้าไปรับ
ไม่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอ้าวคือเราลงทุนน่ะเราก็ตีกราฟเป็นสัญญาณของเราด้วยเหมือนกันไง
อืม
บางทีแบบเปิดมามันตีค้างอยู่
ใช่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 อันนั้นเป็นแบบใช่เลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะ เทรนในระยะกลางนะครับไอ้สีม่วงเนี่ย สวยมากเลยนะครับอันนั้นเส้นอะไรครับพี่จอยครับของพี่จอย
เนี่ย หืม
สีม่วงเนี่ยสีม่วงสีม่วง
นั่นเส้น200มั้งใช่ป่ะ
โอเคนะครับแตะไปที่เส้นก็ได้ครับแตะไปที่เส้นก็ได้น่าจะเป็น
อืม
EMA มั้งครับถ้าจำไม่ผิด อาจจะเป็น EMA มั้ง โอเคไม่เป็นไรครับ
ใช่
นะครับ
อืม
4,000 กลายเป็นแนวต้านใหญ่ของทอง
แนวต้าน อืม
นะครับกลายเป็นแนวต้านใหญ่ของทองแล้วก็โลนะครับที่ทำเอาไว้ 3,920
ตรงนี้
นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเอาโทษครับ3ประมาณ 2,990 นะครับ 3,890 ขออภัยนะครับ
อืม
มีโอกาสจะทำนิวโลครับ แล้วด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะมีแนวรับถัดไปที่ 3,850 กับ 3,820 เป็น sideway down ครับเพราะฉะนั้นราคาทองคำในรอบนี้อันตรายครับแล้วก็เสี่ยงที่จะลงต่อเพราะว่าเราเห็นเทรนด์ของดอลลาร์เป็นไงครับแข็งค่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ทองคำเนี่ยก็น่าจะเป็นการพักฐานแล้วทองคำถ้าจำได้เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วมีข่าวเรื่องอะไรครับ จีนเก็บภาษี
จีน อืม
นะครับพอจีนเก็บภาษีปุ๊บเนี่ยแสดงว่าไอ้แรงเก็งกำไรมันหายไป นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาทองคำก็น่าจะซึมแล้วก็ sideway down มากกว่าครับผม
ค่ะ พี่ลองในขอดูบิตคอยด้วยได้ไหมคะ
ครับได้เลยครับบิตคอยก็ ดอลลาร์เป็น key สำคัญเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นบิตคอย
อืม
น่าจะชัดแบบน่าจะชัดนะครับ โอ้โอ้หลุดด้วยหลุดด้วยเดี๋ยวนะขอดู day เลยครับขอดู day เลยครับ
อืม
<laughs> เฮ้ยมันอ่ะนี่ตีตีด้วยกับรองอ่านไปด้วยนี่มันมากเลยเอามา
ครับ คือภาพ day เนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับใช้ขนาดของการปรับตัวลดลงนะครับ high ที่ 120,000 นะครับวัดขนาดครับวัด
อ่า
high ไปหา low ก็ได้ครับวัด high ไปหา low ได้ครับได้ครับ
อ่า
นั่นแหละครับนั่นแหละครับเอา low เลยครับใช่ตรงนั้นครับ แล้วก็ เอาตรงนี้เลื่อนลงมานะครับ ช่วงจังหวะของการ rebound เนี่ย นะครับตรงนั้นเป็น high ครับ ลงไปอีกลงไปอีกครับลงไปอีกครับ โอเคถ้าเป็นในมุมผมนะครับจะใช้ 100% เนี่ยตรง high ที่ 116,000 ครับ
116,000
ใช่ แล้วก็ระดับศูนย์จะอยู่ที่ 94,000
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมองแนวรับตรงนั้นครับสำหรับตัวของ Bitcoin
โอ้ยแต่ละสินทรัพย์เนาะ
ครับ
อ่ะเขาพอดอลลาร์มันแข็งขึ้นมานะคุณผู้ชมมันก็
ใช่
เป็นจังหวะละกันหลายๆคนที่บอกว่าเอ๊ะไปไกลแล้วนี่ไงกลับมารับแล้ว
นั่น
<laughs> กล้าเข้าหรือเปล่า
คือถ้า มองในภาพใหญ่เนี่ยมัน collective นะครับ
collective ค่ะ
อืม
มันปรับฐานเพราะปีนี้เนี่ยถ้ามองสินทรัพย์ ต่างๆคือมันขึ้นมาโอ้ตั้งแต่
อืม อ่ะตั้งแต่ต้นปีแหละพี่ลองมันหลุดไปพอดี
จน
มาแล้ว
อืมอ่ะภาพ คุณรองแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยคือเงินมันไปที่ดอลลาร์อย่างเดียวเลยนะเพราะทุกสินทรัพย์ลงพร้อมใจกันลงหมดเลย
ใช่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 ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
อืม
อ่ะ
จริงก็แถวๆเนี้ยเลยอ่ะ94,000 95,000
ครับผมเพราะหลุดไอ้เส้น200 วันแล้วก็
อืมอืม
ทำนิวโลเพราะนั้นทองคำไอตัวของบิตคอยมาเลยเป็น
เนี่ย
sentiment ที่แบบอันตรายมากๆครับผม
ใช่เนี่ยไม่หลุดตั้งนานเพิ่งจะหลุดเลยเนี่ย
ใช่ นี่ยังไม่ได้ให้ดูภาพใหญ่นะครับว่าไอตัวของเขาเรียก
สู้
4 year cycle เนี่ยนะครับของตัวบิตไอตัว Bitcoin เนี่ย อันตรายอีก นะครับ
ดูยังไงอ่ะ
วันนี้ไม่สะดวกไงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยววันสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าติดไปนะ
ใช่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 
ติดไว้นะติดไว้นะแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่าจะดูได้ยัง
ครับ
งั้นรอพี่รอสัปดาห์หน้าแล้วกัน
ไงบ้าง คือตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือมันมีเยอะในตลาดไงเราใช้เป็นประโยชน์
อ่า คือไอ้ 4 year cycle เนี่ยมันหมายความอะไรหมายความว่าเวลาที่บิตคอยขึ้นต่อเนื่องกัน3ปีเนี่ยนะครับมันจะมีพัก1ปี
เอ้ยเหมือน halving ป่ะหรือว่าไม่เหมือน
หลัง halving ครับที่มันแรลลี่ปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้น บิตคอยในอดีตนะครับ 70% จาก high ไปหา low ในแต่ละ cycle ครับ
โอ
ไอ้รูปนั้นก็น่ากังวลเหมือนกันครับผม
้ย อาทิตย์หน้ารอติดตามคุณผู้ชมอยากให้เห็นภาพกันนะคะในวัน
อันนี้ขึ้นมา3 ปีแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออจริง
ครับ
โอเคค่ะ
ต้อง จริงๆต้อง follow ธีรศักดิ์ครับ <laughs> follow ธีร
Follow ธีรศักดิ์
ได้เลย
ศักดิ์ ใช่ในตัวของinvest ไอตัวของ Trading View เนี่ยผมมีแชร์ไว้เหมือนกันครับผม
โอเค
เดี๋ยวนะใน TradingView ไป follow ธีรศักดิ์นะ
ใช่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 
ได้เดี๋ยวกด follow ไว้เผื่อมีอะไรดีๆ
ครับ
เดี๋ยวก็ follow ด้วยพี่จอยสอนหนูด้วยนะ
ได้เดี๋ยวติดตามกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณรองมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
ะ